ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ มันสิสู้ได้ส่ำใดอะครับ สู้กับธรรมชาติมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว พายุ ลูกเก่ายังไม่ไป พายุลูกใหม่เข้ามาซ้อนทับ ทำให้วันนี้ เราต้อง ขอยอมแพ้ แต่ ยอมแพ้แค่วันนี้นะครับ ยอมแพ้แค่มื้อนี้ เพราะมัน ไม่ไหวจริงๆครับ ยอมแพ้แค่วันนี้นะครับ เราไม่ได้ยอมแพ้กับโชคชะตา รถติดลมเกือบทุกคัน พี่น้องช่วยแชร์ไปเลยนะครับ เพื่อ แฟนคลับที่ตั้งอกตั้งใจสิมาเพิ่นสิบ่ได้เสียเวลา เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆครับ ฝนตกตลอดเลย เพิ่งตกเมื่อกี้แต่ว่าพอตกแล้วก็คือมืดไปทั้ง มืดไปทั่วฟ้าเลยครับ ไม่มี บ่มี หม่องใดที่สิบอกว่ามันสิหยุดเลย นะฮะพี่น้องเบิ่งมันมืดสลัวไปทั้งท้องฟ้าเลย นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ มันก็บ่รู้ว่า สิเฮ็ดจั่งใดเนาะเป็นเรื่องของธรรมชาติ มันคงไม่เป็นแบบนี้ทุกวันหรอกถูกไหมครับ ลูกน้องก็ เหงาอยู่ในเต็นท์ เหงาซอกมอกคือจั่งไก่ถูกฝนคือเพิ่นว่า เวทีก็ตั้งเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับ แล้วก็ พวกขนนกขนไก่ อะไรก็ลงหมดแล้ว แต่มันต้านไม่ไหว ไปต่อไม่ได้ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจักหน่อยรถก็สิติดลมอีกวะนี่พอมาเก็บมารื้อ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับผม แฟนคลับเพิ่นสิได้รู้จักว่ามันไปบ่ได้แล้ว ไปต่อไม่ได้วันนี้นะครับ พายุลูกเก่ายังไม่ไปลูกใหม่ ก็เข้ามา สวัสดีทั้ง 3,000 ท่านนะครับผม ไปหาบึ่งก่อน มันบ่อย
สวัสดีจ้าครับสวัสดีครับ โอ้ย ผมยุ่งผมนี่แต่ก็มัน
ยอม ยอมแพ้ต่อโชคชะตาบ่
เรื่องย้อมแก่มันบ่ย้อมแก่ดอกแต่ว่ารู้โตนน่ะ
มันเล่นบ่ได้
รู้โตนน่ะพวกตะกอนเฮาแม่ลงทุนใหม่ๆอันเป็นผลจังซี่แหม2 ล้าน3 ล้านมาถือผลละรีบแอแดดลง
ใช่ไหม ทางก่อน
ก็จะสลดใจก็จะรู้โตนว่า
อย่างนั้นเมื่อได้แดดๆถ้าจะเป่ามันก็ฟูอีกสิคือเรา
แต่บ่อยากให้มันเป็นเลยล่ะรู้โตน
เป็นแล้ว มึงก็ไปหาตะไคร้ทับก็ไปยังเบิ่ง
เติม น้ำมันมาอีสานใต้รอบนี้เสียเที่ยวเลย ต้องได้ขึ้นไป
ของมือแล้วมือว่านกับมือนี้
อันนี้คอนวอยนี่ได้เฮ็ดงานเราก็ต้องให้เขาได้นี่
ยาย
ต้องใจก็ต้องเติมหาแห้ง
ต้องจ่าย น้ำมูกน้ำมันอีกกลับถอยกลับไป ตั้งหลัก แต่ว่ามื้ออื่น
พอทางไปกาฬสินธุ์ก็แห้งๆฝนบาดนี่
เขาเจ้าก็ว่าตกแต่ว่ามื้ออื่นเป็นงานฟรีเด้งานเบิ่งฟรี
อัน
ที่เขาจะต้องสู้
กาฬสินธุ์นี่
ต้องเรียน
แห้งจากน้ำแกงต้องสิไปกับกินได้บาด
นครพนมก็ฟรี
น้ำสาว
น้ำชีก็ขึ้นน้ำ
ที่สาวหนุนกัน
ครับ
ขึ้น
แต่นี่น้ำป่าไหลลงมาจากพนมดงรักก็หลายเด้นี่ ไอ้น้ำห้วยน้ำหยังนี่คือหล่นหมดเลยเดี๋ยวนี้ มันฝนมันเป็นหยังคือมายามนี่ยามคนสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยังเท่ายัง
ประเด็นคนและเดียนบวกน้ำและบวก
น้ำเสียมาท่วมเขา
ท่วมบ่คันท่วมแต่ที่แรกแบบบ่ได้ลงทุน บ่ได้หว่านได้ไถไถได้เด้ อันนี้มันท่วมบัดสิได้เกี่ยวเนี่ยเป็นห่วงแล้วนี่แหมมันเหลือใจ
ลงทุนมันหมดหลายเหรอ
ปีนั้นน้ำท่วมตอนห้องซ้อมแล้วพอเนาะ
เออปี
ปีน้ำไหลเขาบรรลุนสะแบงเนาะ
ที่สามก็
เอาปีกายนี่ก็ท่วมเด้ล่ะปีกายอัน
ปีกายสองมาถอดก็ถอด
ปีไก่
แต่ว่าบ่เอาแต่ว่ามันเข้าหน้าบ้านเด้ปีนั้นมันมาทางหลังบ้านมันมาทางห้วยแต่ปีกายเนี่ยมันมาทางซี่หน้าบ้านเขาท่วมหมดเด้ล่ะ
เออข้างหลังบ้าน
โอเคมันปีไก่มันมาทางพี่
เออ ขึ้นมาหมดเลย
ปีก้อนมันมาทางหลังเออแมน
ท่วมใหญ่พร้อมปีกาย
ครับ
แต่อย่างข้างหลังถ้าก็เป็นปัจจัยไป
แมนจำได้แล้ว
ตอนก็
<laughs> เราไอ้ปอเราฝึก